ชักเลือด150,000ไอเวน เฮ้ยบอสเลือด190,000เกิด เหี้ยแล้วบอสพิฆาต บอสเลือด190,000เกิดเอ้ยได้ดับแล้ว บอสเกิดบอสเกิดบอสเกิด อืม ขึ้นสูงๆเลย ทิ้งบอมลงไปทิ้งบอมลงไป มันไล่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  บึ้ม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  เรียบร้อย Shark Archon ได้ Shark Archon แล้ว โง่อย่างเท่ อย่างเท่ นี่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 ได้ Shark Archon แล้วนี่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  นี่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  กลับเมืองกัน โอเค นี่นะได้มาละ ดาบฉลาม นี่ลองตีดูนี่ ดาบฉลาม มีเสียงปอแปะปอแปะด้วย ปอแปะปอแปะ โอเค หลังจาก ฆ่าบอสฉลาม เลือด190,000ห้ามพันได้นะก็นี่ ตัวนี้ทางซ้ายของ ท่าเรือเมื่อกี้นะ นี่ขึ้นมาทางซ้ายนี่ จุด save ขึ้นซ้ายมาเลย นี่เข้ามาเข้าห้องนี้ ขั้นแรกก็คือซื้อนี่ ครับ อันนี้ก่อน นี่ ขั้นแรกครับสร้อย ครับสร้อยเสร็จปุ๊บ มัน อันครับที่สองต่อเทเลอร์จาวอันที่สามมันยังไม่ปลดล็อกนะนี่ใช้ลูกตาใช้เขี้ยวฉลาม ใช้ทองทองนี่ได้จากเรือยักษ์ เรือผีสิงลำใหญ่เขี้ยวฉลามก็ได้จากบอสฉลามแหละลูกตาก็ได้จากบอสฉลามฉลามนี่ก็ได้จากฉลามเล็ก แล้วก็ครับอันสุดท้าย ครับตัวนี้ monster Monster Magnet ตัวนี้ครับมามันจะเข้าอยู่ในตัว ใช้ทองแล้วก็ใช้ หาง electric ไอปลาช็อตไฟฟ้า8อันแล้วก็ลูกตาแล้วเขี้ยวฉลาม พอครับเสร็จแล้วก็ไปฆ่าฉลามไอบอสฉลามตัวนั้นน่ะ เลือด190,000อ่ะแต่เงื่อนไขการเกิดของบอสก็คือเราจะต้องเป็นคนขับเรือเท่านั้นนะ บอสมันจะเกิดจะมีโอกาสเกิดอยู่ที่ ประมาณ wave 5 wave 5 wave 6อ่ะ wave อันตรายอ่ะ แล้วบอสก็จะเกิดมาหาเรา จะมีโอกาสเจอ เงื่อนไขคือต้องเป็นคนขับเรือเท่านั้น ได้มาแล้วอย่างเท่เลยครับ ไปล่าต่อ